ทำเวทีเครื่องเสียงขนาดเล็กขนาดกลาง รับงานฟรีแลนซ์กับหมอลำซิ่ง ยุคนี้ยังน่าลงทุนไหม ทำแล้วจะมีงานรองรับไหม การตลาดของยุคนี้เป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับผมภูมิ บูรพามิวสิก วันนี้จะมาพูดถึงแนวโน้มของวงการเวทีเครื่องเสียงในสมัยนี้ ในมุมมองของผมว่าลงทุนทำแล้วจะมีงานรองรับไหม ในวันที่คู่แข่งเยอะขึ้น ลงทุนสูงขึ้น แต่ราคาในการรับงานยังเท่าเดิม ก่อนอื่นผมขอออกตัวไว้ก่อนว่า สิ่งที่ผมพูดออกไป คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มโซนทางศรีสะเกษอุบลนะครับ ที่มีการแข่งขันกันในพื้นที่เท่านั้น ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลย สำหรับผมผมมองว่าการลงทุนที่สูง ใช้ของแบรนด์ แต่ถ้าเราขาดจุดขาย หรือจุดเด่นยังไม่ชัดพอ เราทำได้ คนอื่นก็ทำได้ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่สูง แล้วคิดว่าจะมีงานรองรับ คงไม่ใช่คำตอบเสมอไปแล้วครับ แต่การที่ลงทุนสูงก็ยังมีข้อดีคือ อาจจะได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจ จากการที่คุณใช้เครื่องเสียงแบรนด์ดีๆ ถ้าเทียบกับเวทีเครื่องเสียงบ้านๆ ใช้ของรากหญ้า แต่ผมไม่ได้จะดูถูกเครื่องเสียงรากหญ้าว่าไม่ดีนะครับ เพราะไม่ว่าจะใช้ของถูกหรือแพง เราก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำให้ผลงานออกมาดี แต่เขาพูดในมุมของคนจ้าง ยังไงร้อยทั้งร้อย คนจ้าง ต่อให้เขาไม่รู้จัก ไม่เคยฟังเครื่องเสียงทั้งสองเจ้า เขาก็จะเลือกเจ้าที่ใช้ของแบรนด์ เพราะเขาเชื่อมั่นในของแบรนด์ที่ใช้มันดูดีมีระดับกว่า อุ่นใจกว่า ถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือ ตู้ลำโพงบริษัท กับตู้ลำโพงตีเอง แน่นอนเขาก็ต้องเลือกแบรนด์บริษัท แต่อย่าลืม คุณใช้ของแบรนด์ได้ คนอื่นก็ซื้อมาใช้ได้ ต่อไปที่ต้องมาวัดกันคือ ราคาในการรับงาน และฐานลูกค้าของคุณว่ามีมากแค่ไหน ที่จะคอยป้อนงานให้คุณ การหางานในมุมมองของผมจะแบ่งเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 งานที่เฉพาะเจาะจง งานนี้คุณอาจจะได้เปรียบเรื่องราคา และหมดห่วงเรื่องคู่แข่ง เพราะคนจ้างตัดสินใจเลือกจ้างคุณโดยตรง แบบนี้ยังไงก็รอด แต่คุณต้องมั่นใจว่าคุณมีฐานลูกค้าก่อน แบบที่ 2 คือรับงานผ่านนายหน้าสำหรับคนไม่มีฐานงาน ไม่มีคนรู้จักในวงการ สิ่งที่คุณต้องเจอคือราคาการจ้างงานที่ต่ำลง และบางครั้งต้องคอยลุ้นว่านายหน้าจะเลือกเวทีคุณไหม ถ้าเขามีหลายตัวเลือก ผมสังเกตดูเวลานายหน้าโพสต์หาเวทีเครื่องเสียงงบแค่ 6-7 พันเนี้ย ซึ่งคุณหักค่าใช้จ่าย จะเหลือเงินแค่ 3-4 พันเองนะ แถมวันที่จะจัดงาน ยังเป็นวันดีที่เวทีเครื่องเสียงต้องมีงานกันเพราะเป็นวันที่มีคนจัดงานกันเยอะ แต่ทำไมมีเวทีใหญ่ๆ สวยๆ ใช้ตู้ลำโพงแบรนด์ดีๆ มาคอมเมนต์กันเยอะ เพื่อที่จะดีลงานกับนายหน้า นั่นคือสัญญาณเตือนว่า เวทีเครื่องเสียงกำลังจะล้นตลาด ขนาดพวกเขาลงทุนมาดี ลงทุนสูง ยังว่างงานกันเลย แม้แต่ในวันที่คนจัดงานกันเกือบทุกพื้นที่ เวทีเครื่องเสียงบางเจ้าก็ยังว่างงานกัน เพราะเวทีเครื่องเสียงมีเยอะขึ้น และมีการแข่งขันกันในเรื่องราคา รับแพงก็ไม่รู้จะมีงานไหม เพราะคนจ้างมีตัวเลือกมากมาย นายหน้าก็อยากได้เวทีใหญ่ ๆ รับงานถูกๆ เพราะต้องการความเป็นหน้าเป็นตาของสำนักงานนายหน้า และต้องการเงินส่วนต่างจากการรับงาน เห็นไหมครับ ฟังมาแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มแล้ว ลงทุนมาสูงๆ แล้วต้องมาลงแรง รับงานถูกๆอีก ยิ่งถ้าฐานลูกค้าคุณไม่เยอะพอ หรือจุดขายของคุณยังไม่ชัดพอ เราทำได้ คนอื่นก็ทำได้ ตัวเลือกของผู้จ้างมีเยอะขึ้น ผมว่าเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมาก ราคาจ้าง ผลตอบแทนอาจจะได้ไม่ตรงตามที่คุณหวัง เพราะบางครั้งคุณแทบไม่สามารถเรียกราคาเองได้ และไม่สามารถการันตีได้ว่าทำแล้วจะมีงานไหมสำหรับคนที่ไม่มีฐานงาน ถ้าคุณคิดจะทำเงินจากธุรกิจนี้ ถ้าคิดว่าทำแล้วมั่นใจว่ามีงานรองรับก็ทำเลย หรือถ้ามีใจรัก ถ้าชอบทางด้านนี้ยังไงก็ทำเลยครับ แต่อย่าคลั่งออกงานจนเกินไป จนไปตัดราคาเครื่องเสียงเจ้าอื่นเขานะครับ <laughs> ทั้งนี้ผมขอจบการบรรยายเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้ ส่วนสาเหตุที่ผมทำเวทีเครื่องเสียง เพราะแต่ก่อนผมเล่นดนตรี แล้วมีงานที่เจ้าภาพติดต่อมาโดยตรง แล้วผมต้องไปหาจ้างเวทีเจ้าอื่น เลยมองเห็นเป็นโอกาส เลยคิดว่าทำเวทีเองครับ เข้ามาทำเวทีเครื่องเสียงแบบงงๆ <laughs> อย่าลืมกดติดตามช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ